ย้านมาตีทะแลงลม เป็นลมบ่มีฝน ย้านแต่คนบ่จริงใจ ย้านมาตีทะแลงเว้าโสดชั่วคราวยามแฟนเพลอ ย้านแต่เจอคนหลายใจ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน เช้าๆนะคะ อากาศดีๆนะคะ วันนี้มา ตัดแต่ง ใบบัวบกของเรานะคะ ในล้อรถยนต์นะคะ มาร้องเพลงให้ฟังด้วยค่ะวันนี้ ฟังแก้เบื่อนะคะ ก็บ่เป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกล แต่ถ้าขอได้ อย่าเพิ่งจบแค่พบหน้ากัน ช่วยกันตัดใบบัวบกด้วยนะคะ ตัดแต่งนะคะเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะได้อยู่ ตรงนี้ให้สวยๆเนาะ ส่วน ที่เขาไหลๆลงมาที่พื้นเนี่ย เราจะตัดออกให้หมดเลยค่ะ จะได้สวยๆเนาะ ตีทะลังเอาโสดเชื่อข้าวยามแฟนเพลอ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เอาไปกินได้นะคะ เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็ทำน้ำปั่นเนาะ ใส่สับปะรด ใส่ผัก อีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้ครบ3อย่างนะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าปั่นครบ3อย่างเนี่ย จะอร่อย <laughs> แต่จริงๆเขาปั่นแต่เขาก็ได้นะคะ แล้วก็คั้นเอาน้ำ ปั่นผสมกับน้ำนะ แล้วก็คั้นเอาน้ำ มาดื่มนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ดื่มก็ได้ค่ะ แต่แม่น้อยชอบที่จะปั่นใส่ไดโนเคลหรือว่า เคลใบหยิกนะคะ ที่อะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ แล้วก็ใส่สับปะรดเนี่ยมันจะกลมกล่อมนะคะ เวลากินก็เทน้ำผึ้งใส่ สัก1ช้อนชานะคะ เอาน้ำผึ้งกับน้ำอุ่นผสมกันนิดนึงก่อนนะคะ คนให้น้ำผึ้งเขาละลาย แล้วก็ เทน้ำใบบัวบกลงไป1แก้ว แล้วก็ดื่มเลยค่ะ ชื่นใจมากเลยนะคะ ความหวานของน้ำผึ้งเนี่ยจะทำให้เราแบบรู้สึกว่าผ่อนคลายค่ะ ส่วนใบบัวบกเองเขาก็จะเข้าไป ทำให้อวัยวะภายในของเราเนี่ยฟื้นฟูเนาะ ตรงไหนที่เขาแบบ มีอาการเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปฟื้นฟูให้ อย่างที่รู้ว่าใบบัวบกเนี่ยก็จะแก้ ฟกช้ำดำเขียว ทั้งภายนอกทั้งภายในนะคะ ภายในเรามองไม่เห็นแล้วก็กินป้องกันเอาไว้เนาะ ที่ดินนะคะ ที่พื้นดินเนี่ยพอ เขาลงไปรากเขาพอต้นเขาลงไปเขาก็จะแตกรากขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากเลยค่ะ บัวบกเนี่ย แต่แม่น้อยก็จะเอาออกหมดนะคะ เพราะว่า เขาดูรกนะคะ แม่น้อยจะให้เขาอยู่ให้เป็นที่เป็นทางนะ นี่ก็ถอนออกให้หมดเลย นี่ก็รากเขานะคะเนี่ย เขาตั้งนั้นนะคะ ลมแรงนะคะ ลมแรงมากๆ เพราะว่าฝนตกทุกวันค่ะภูเก็ตฝนตกทุกวันเลย น้องก็รู้สึกว่าจะ น้องใบบัวบกก็รู้สึกว่าจะเป็นรากเน่านะคะเนี่ยแม่น้อยต้องรีบตัดแต่งให้เขา ได้โปร่งๆนะคะเขาจะได้รับอากาศได้รับแสงแดดบ้างเนาะ ตกทั้งกลางวันทั้งกลางคืนค่ะช่วงนี้ เป็น ฤดูฝนนะคะภูเก็ตก็อย่างที่ทราบว่าฝนแปดแดดสี่นะคะ บางทีเยอะเกินต้นไม้ก็รับไม่ไหวเนาะฝน บางที่ก็ไม่ตกเลยเนาะบางจังหวัด นะคะ ตัดนิดเดียวเต็มกระมังแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะเอาไปให้ เพื่อนข้างบ้านนะคะ เขาก็ชอบปั่นน้ำผักทาน ปั่นน้ำผักดื่มเหมือนแม่น้อยแหละ เขาเป็นคนที่พาแม่น้อยปั่นน้ำผักดื่มนะคะ ไม่ใช่แม่น้อยเป็นคนนำเขา เขาแนะนำว่าเนี่ยพี่น้อยอะ ปลูกผัก ปลอดสารเยอะ ทำไมไม่ทำน้ำปั่นกินล่ะ มีประโยชน์นะ เราก็ปกติเราจะเอามาผัดมากินสด เอาใบมากินสด เอามาผัด เอา มาแกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้นึกว่า ทำน้ำปั่นได้เนาะ ก็เลยลองทำ ก็เลยติดใจเลยค่ะ ทำแล้วติดใจเลย อันไหนเหี่ยวก็ไม่เอาไปให้เขานะคะ เก็บเอาไว้ทำปุ๋ย เขาจะมีรากเน่าแหละ เนี่ย จะให้เพื่อนดูเนี่ย เริ่มเป็นเชื้อรารากเน่าแล้วเนี่ย ต้องไปหาไตรโคเดอร์มา มาใส่ละ เอาก่อน เป็นรากเน่าเปื่อยนะคะเนี่ย เป็นรากเน่าแล้วก็เปื่อย เนี่ยค่ะ หรือว่าแม่น้อยจะตัดออกให้หมดเลยก็จะไม่มีกินอีกต่อไปนะ ต้องค่อยๆตัดไปค่ะ ตัดให้ได้โดนแสงบ้างเนาะ เอาออกเยอะๆเลย จะได้โดนแสง เนี่ยค่ะ มองเห็นไหมคะ สวยไหมคะ ไม่ตีทะแลงลม เป็นลมบ่มีฝนยานแต่คนบ่จริงใจ นี่ เพื่อนแม่น้อยข้างบ้านนี่ชอบมากเลยค่ะเนี่ยเขาก็กำลังปลูกอยู่ค่ะบัวบกแต่ของเขายังไม่ ยังเก็บมากินไม่ได้เพราะว่าเขาเพิ่งขยายเพิ่งปลูกนะคะ แม่น้อยเอาไปให้เขาก็จะดีใจมากเลย <laughs> เราแบ่งกันนะคะเขามีอะไรเขาก็มาแบ่งเราเรามีอะไรก็แบ่งเขานะคะแบ่งกันกินค่ะ นี่รากเขานะคะเพื่อน เนี่ยค่ะอ้ว เห็นไหม อันนี้ปลูกได้นะคะเนี่ย บางทีเขาก็จะไปปลูกค่ะที่แม่น้อยตัดให้เขาไปเงี้ยใบบัวบกเขาก็จะไปขยายไปปลูกที่เป็นรากนะคะ ส่วนใบเขาก็ไปปั่น อันนี้เยอะมากเลยเนี่ย นี่นะคะ ค่อยๆค่อยๆเนี่ยค่ะ รากเยอะมากเลยค่ะ อันนี้ต้นอะไรเนี่ยมางอกตรงนี้เหรอ ต้องถอนออกนะคะน่าจะเป็น กระชายนะคะเนี่ย ใช่แล้วกระชายค่ะ มีเยอะแล้วกระชาย แล้วก็ไม่ชอบให้เขามาอยู่ปนกันด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ อะไรไดเอผักกาดผักชีไปเรื่อยค่ะ อันนี้ก็เขาอีกนั่นแหละ เนี่ย แม่น้อยมาใส่ไว้ใน เห็นไหม ท่อ PVC ค่ะ เขาอยู่ไป นี่เดี๋ยวแม่น้อยก็จะตัดให้รอบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าสวยไหม